สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เนี่ย
มา
ว้าวยังอู้แล้วก็ไปเลี้ยวอู้วิวอย่างสวย
นะครับมื้อนี้ฝนตกมืดๆนะครับเฮาก็สิไปยามแพแล้วก็ไปเก็บบักหอยนำทุ่งนานะครับผม
วันนี้ก็คิดว่าสิได้บักหอยเนาะค่ะเนาะ
บ่รู้ว่าสิมีบักหอยหลายบ่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับผม
พายุเข้ามาสองมื้อแล้วก็เลยว่าต้องไปหาบักหอยแล้วล่ะค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราสิไปเอ่อยามแพนะครับหม้องพู้นนะครับหม้องเก่าที่เราเคยมายามนะครับผมไป
เพื่อได้ปลาคอใหญ่เนาะ
มื้อนี้เราก็มากับพี่ทัมมี่นะครับผมแล้วก็
สวัสดีค่ะ
แล้วก็กับน้องนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สามคนนะครับ
สุดแบบว่าพร้อมแห้งนะสุดน่ะนะแบบไปเฮ็ดงานแล้วมานะก็เลยแล่นมาเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเบิ่งนะครับผมว่าในแพเราสิมีบักหอยหลายบ่นะครับผมคันอ่าบักหอยในแพบ่หลายครับเราสิไปย่างหางมเอานำเอ่อคันแทนานะครับผม
เฮ้ยยังไปวะ
มาแล้วเสียงน้ำ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับผมอุ๊ยเลียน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 เก็บมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บเก็บ
มันมืดบ่หรือว่าคนมายามมันไปวะ
มันเหียนำทางเนาะ
ใส่
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
ใส่ใส่
เฮ้ย
มาหาหอยเจอปลานะคะมีสองตัวเท่านี้บ่
ได้ยังเอ่ยนี่
เนี่ย
เออจับหัวมันดีล่ะ
อืม
มามาเออใส่โซ่เบิ่งโซ่กล้องเนี่ย
โซ่แน่โซ่แน่อุ้ยสองนิ้ว
ให้อาใส่บ่อาใส่คุเดี๋ยวสิโดดหนีลงก่อน
ซื้อสอบ
อ่ะถือมา
ไปเลย
อิหยังเก็บบักหอยบ่นี่คืออันนั้นแม่นบ่น่ะสอง
คอยบ่
อืมหอย
หน่วยน่ะ นั่นมันบ่เงาๆน่ะแม่นบ่ลองงมเบิ่งจับขึ้นมาเป็นหัวงูใช่ล่ะ
อุ้ย จัว <laughs> อย่าพูดอย่างนี้
เอามาน้ำเอามาน้ำมันที่สอง
น้ำไหลแรงบ่แดนโอ้น้ำไหลแรงอยู่นะครับผมแต่ว่าก็บ่ค่อยปานใด
ไม่ว่าอยากกินบักหอยหลายเลย
ไหนบักหอยมีเห็นบักหอยบ่
พูดละไปเมืองทาง
ตอนนี้เอื้อยแทมมี่ก็กำลังงมหอยในคันแทนานะครับผม
ล่าง
ฟังไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้
เดี๋ยวเราสิลงมายามแพเบิ่งนะครับผมว่าในแพเรามีมีบักหอยมีปลาบ่นะครับอึบอึบเออระวังมือเด้อยืนอยู่ห่างบ่ต้องลงมาลงมาอยู่บ่มีย่างตามอยู่ก่อน
บ่ ละได้ได้ได้
มาเด้อระวังตกแล้วแม่ที่หอยสุดมึงเนี่ยพวกหอยออกเนี่ยไม่ได้หอยออกเลยถ้าแค่นั้นแหละเด้อ
ตอนนี้คนมาย่ามไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เอาในง่วง
น่าจะมีคนมายามไปอะนะครับผม เดี๋ยวเราสิขึ้นไปจับเอานำกระแทนาเอานะครับ อ้าย เป็นตาม่วน
ไปกันเทนาเอาเนาะ
นี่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  ดำดำ
ไปหาหน้าตะห้องทัน
แม่นบ่แม่นแม่นแม่น นี่นะครับเออเห็นบ่ โอ๊ย เห็นอีกบ่ มา มันสิมีพู้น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 
มีแต่บอกหอยจูบแล้วนี่
เห็นบ่พู้น
นี่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ไหนนั่นล่ะจ้ะเฮ้ย
นั่นแหละ มันเป็นเงาดำอะ นั่นแหละเอื้อมมือลงไปต่อหน้านั่น
ไหน
นั่นเห็นบ่ ทางหน้าอีกเอื้อมมือไปอีกไปอีกเออ
โอ้ยเข้าดอกเว้ย
แม่นบ่ เอ้า คือบ่เอา
เข้าไหน
บ่แม่นมันตกไปแล้วหันเห็นหัวมันอยู่
คือใส่ก่อน
เท่าบ่เดี๋ยวนี้
มั่วอีกละ
เอ้าว่าแต่แม่น
ไปต่อหน้าตะห้อง ตอนนั้นมีแต่งูเดียวเว้ย งูแบบไรเลยอยู่หัน
โอ้ยนี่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  นี่หน่วยแบบใหญ่สองหน่วยมีหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่ นั่นแหละ เออ เขาถอด
ฮัลโหลใหญ่มากเลย
สองหน่วยเด่นอ่ะไหน
ติดโลงเว้ย
<laughs> ถอดเกิบบ่ถอดเกิบใส่กูยางตีนเปล่าไปหยัง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องกระแทกขาดกับหม้องข้างสระมันจั่งสิมีหลาย แต่ว่าทางข้างคันเราเห็นเราก็ลงไปเก็บเอาก็ได้ นี่แม่นบ่
ไปมาหน่อยดู
เห็นปะ
บ่แม่นบ่แม่น อิหยัง
แม่
ไส แม่นนั่นล่ะลงไปเอาติล่ะ
อู้เขา
โอ๊ยแต่ว่าอันบางเทื่อหน่วยเน่าก็มีแต่ว่าก็สิมีทั้งหน่วยเน่าทั้งหน่วยบ่เน่านั่นแหละ มันเป็นหม้องท่อน้ำขาด
โอ้ยคือสีเนา
เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เอื้อยมีลงไป <laughs> ในกันหน้านะครับ แล้วเราก็สิยืน เป็นกำลังใจให้
เหมือนจะเน่านะคะ
สู้ เด้อ ของน้องขอเป็นแรงใจให้ วันนี้ว่าโอ๊ยนี่ป้านั่นป้า
เอ้ย
นั่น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  นั่นลงไปเอามา
ตามไป
พุ่นอุ้ยสองโตพุ่นมึงมึงมึงลงเอง โอ้ย
โอ้อยู่หมองหน้า
เออปลาเข็งเนาะเอ้า ใส่ล่ะห่วย
พูด
กูมาแม่
คุ
ผีมันสิเบื้อนหนีก่อนอย่าหนีก็นึงผีสองโตสามโตผี
บ้า
ว่าแม่นแต่มันบื้นฝนตกนั่นแหละ
อะไรเนาะ
หน้าต้องห้องร้ายกับแม่ป้า ป้าคนยังกินหน้าวู้
ฝายฝายทำรุนโอ๊ย มันบื้นนั่นแหละบ่แม่นดอกตัวน้อยๆนะเราไปเอาปลานี่อันนั้นไปในฝายซะบ่บ่แม่นเอาไปทอดกรอบๆอยู่ในตำบักหุ่งก็แซ่บไปนี่พี่แบบหลายเบิ่งเบิ่งนี่อ๋อใส่ล่ะโอ้โอ้มุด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 ไปแล้วมุดไปแล้วหยุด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 
ไปแล้วครับ
อ่า
หาเบิ่งหม้องนี้หามีอีกบ่
อันนี้เขาเรียกว่าปลาค่อนปลาค่อน
หึเสียงดังแม่นหอยบ่น่ะ
นี่
นี่เอิ้นว่าปลาขอนนะคะ ขอนคือน้ำหน่อย ตอนนี้เราก็ได้จะ จะเต็มคุแล้วนะคะ มาแป๊บเดียวจะเต็มคุแล้วนะคะ ประมาณสิบลูกนะคะอุ้ยอ้ายดอกบัวงามงามเนี่ยจัดการ <laughs> นี่คือน้องน้ำเด้อบ้านนอกเฮานี่นะคะบรรยากาศน้องนะ
น้องนี่ก็เน่าน้องนี่ก็เน่า
แล้วก็แดดบ่ออกเบิดมือเลยมื้อนี้
น้องนี่ก็เน่านี่
ของแท้ได้ละหน่วยหนึงแล้วก็โยนถิ่มเสยเอา
มันสิอันสิอยู่ในนั่นเอ้า
อีกแล้ว
มันจับอยู่ในกกเข่าแต่บางทีเราต้องเบิ่งในกกเข่านี่นี่ก็แม่นนะยิ้มดำเป็นดำๆต่อหม้อต่อหม้อในกกเข่า
เป็นดำๆขมองอยู่เลยบางตัวมันจูบกันอยู่ก็ยังเอามันมาอันวะกูจูบกันอยู่ดีๆมันก็ยังเอากูมาอยู่นะ
โอ้ย
อ่าดึงดึงเออติดลม
ติดลม
หมอหน่อยยักโตแล้วหมอหน่อยเต็มกระสอบแล้วบ่ได้เต็มกระสอบแล้วบ่หอยนั่น
ได้บ่เห็นบ่บ่หอยนั่น
โอ้ยคนหน่อยๆยังสิตาบ่ดีแท้บางอย่างน้ำก้นคือได้บักหลายหน่วยนึงนี่
อืม
ควรนะ
ใช่ละ พี่เฮียบัด
เออเก็บแข่งกันเออนี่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 
ไป
นู่นนู่นนู่นคือจังเห็นแม่นบ่น่ะบ่ฮู้กันแถวนั้นน่ะจังเห็นดำๆ
ดูดูดูน้องขางกันแท้เนี่ยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำหางกันแท้เบิ่งได้ละ
เทื่อกะเฒ่าว่ะสายตาก็บ่ดีแนมกูจังบ่เห็น
เออ
เป็นเงาๆดำๆเงาเขาหรือเงาบักหอยวะ
โมโหแล้วลองเขาเขาซ่าไปก่อนข้ามถือกับแมนข้ามบ่ถือกับ
เศร้าอย่างเดียว เศร้าไปมักเศร้าหมดแล้ว
สิบรวยเลยเด้อ
ข้ามถือหัวงูกับเป็นหัวงู
โอ้แสดงว่างานนี้อันบักหอยหลายแม่
มันตีสา
หมอน้อยมันได้สิบหน่วยแล้วพุ่นอุ้ยอยากกินบักหอยใส่แป้งโกกีอันแม่เธอ
ไม่ต้องต้มก่อนให้มันเอาเดี๋ยว
เหรอ
ต้องต้มก่อน
ก็ทอดกับกรอบมันแม่เป็นตาแซ่บเด้
เอาหน่าเห็นปะ
อืม
นี่อีกนี่อีก
อืม
นี่นะฮะ
หลาย
อืม
โอ้นี่ดิ
อืม
นี่ว่ามันใหญ่ยังนี่
แบบไงเลย อุดันโอ้โห โอ้โหโอ้โหเหยียบยังวะ อู้เหยียบบักหอย โอ้ เหยียบแล้วเหยียบบักหอยเลย มันอยู่ในดินมั้งเนาะมันน้ำไหลเนาะเขาบ่เห็นหอย
โอ้พี่บักหอย เขาย่างมันคุณปีนี้เขาเหยียบคือจังเนี่ยกูจูบกันอยู่มึงก็หยิบกูมา
อ่ะ
เออ โอ้แพ้เอาบักหอยเน่าใส่นี่
นี่อยู่แบบนี้
อ๋อมันแตกมันไม่เน่า เป็นหูจงโปง แน่ไข่บักหอยเซอรี่ค่ะ นี่ กล่องห้องกับสิถือฝน นี่ค่ะมันเป็นจังสี่เด้อผู้ใดบ่เคยเห็น เป็นไข่จังสี่นะ เกิดอยู่ในใบแดงๆในเขา เด้อ ไปซะ ฉันไม่เอาเธอฉันจะเอา กินบ่ได้ ไข่มันกินได้บ่ ไข่มันกินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อืมแดงๆนี่เอาเป็นอาหารปลาได้ อาหารปลาอาหารเป็ดได้ค่ะ อืม เอาไปให้เป็ดกินเขาว่า เป็ดกินเป็ดมาก นี่ อุ้ยพี่บักหลายนึงเหยียบออก อันนี้ก็จูบกันอยู่ก็ยังหยิบกูมาอยู่เพิ่นว่า ไอ้มักซ่าก็ลองมาสัมผัสเบิ่ง <laughs> รู้สึกว่าป่าข้าวจะท่วมหัวของแล้ว ป่าข้าวก็สูงพอสมควร หอยเชอรี่ก็คือศัตรูพืชแต่เป็นอาหารของเรา นี่หอยแมงป่อเห็นบ่ อุดมสมบูรณ์ปานใดพี่น้องเอ้ยแมงป่อ จับมันคือเสียให้จับอยู่มั้งโอ้ยบินไปแล้ว นี่ขอยจับได้ขอยเก่งบ่ แต่ขอยสิปล่อยมัน บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังก็ต้องปล่อยเข้าไป นะคะ แมงปอ ไปไป บินบ่ได้เพราะว่าปีกเปียกเพราะว่าฝนลิ้นเด้อ ไปใส่บ่ได้ซ้ำ หายไปละ
มันแบบมันเพิ่ม
อะโดด
เป็นสิ่งที่มันได้ตื่นไหมครับนี่เบิ่ง โอ้ยพูดแล้ว
บุ๋ม กับสั่งหัวเข่า
จ้าเป็นยังไงครับ
บ่เห็นเห็นแต่น่ะเห็นแต่อันนี้มัน ใส่น้อยมาคอยอยู่ใส่น้อย
นี่แล้วมัน กินครับ
ฝนก็กระหน่ำมาอีกแล้วเด้ออ๋อมันมักอยู่น้ำไหลบ่เหี้ยเหี้ยไหลไหลไหล
มันอยู่ใส่
นี่มันมาอู้หุ่นหำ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 แบบใหญ่เลยหุ่นเบิ่มเลย
โอ้บัว โอ้ย โอ้แบบไหน
โอ้นี่ลงลง
มาเมียมาเก็บใส่กันสิบ
ต้องไปฟังนั้นก่อนเดี๋ยวไปฟังนั้นก่อน
ยี่สิบกว่าอันหมดเด้ ว้าว
เย้มันคุณที่ละ
ว้าว
เจอคุมขี้แล้ว เอาจับมาเศร้าขึ้นมาเบิ่งสองมือนั่น
อู้แบบหลาย ติดกัน
เว้ยจูบกันอยู่ก็เอาเด้อ
ว้าว ติดกันชอบอยู่แบบนี้นี่เองว้าย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแม่
หลายที่
ว้าย
อุ้ยแต่ไปซื้อสิบ ยี่สิบอันแล้วล่ะโอ้พี่โอ้ยหยา โอ้ยโอ้
ดมดูดิ
โอ้ยหยา
เออเด้อ ไปพี่
กูแบบไร
พี่ เอาใส่ใส่หำ
เอาดิ โอ้ยเต็มมือเลยลูก
เราก็มาเจอ ผมขี้
<laughs>
นะ
โอ้ยโอ้ย
ดูท่าทางก่อนนะ
โอ้พี่มันมันมันมีน้ำไหล โอ้ยอุ้ยข้างใต้ ว้าว ข้างใต้อีก วางเยอะ พี่มันไหลมาจาก โอ้โหมันไหลมาจากตัวนั้นเลย
อุ้ยปลาปลามีปลาน้อยด้วยแต่เราไม่ต้องไปเอามันหรอก
เอาเลย อุ้ยโดมีหกมันมีทีมันพร้อม
แค่บอก วาย เตรียมคูแล้วพี่น้องพ่อมองมาแล้ว
โอ้ย
คูหน่อย ตัดอยู่เด้อ เต็มห้องละ
เพราะมันต้นใหม่เนี่ย
ฮะ โอ้ยพี่หูมันเลย มันแบบหลาย ซอสเด็ด เขาเจอหมูซอสเด็ด โอ้แบบนั้น
โอ้ยงมดีๆงมดีๆ
โอ้โอ้
เออเอียงอ่ะ ผมอยู่ข้างล่างพี่ฮัมพี่โอ้ยพี่
โอ้ยเต็มเลย
ยกไปดีๆไม่ตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้เต็มตีเลย อุ้ยอุ้ย ฮะ
ผีแดงก็ไม่นำ
พี่พุ้ย
ผีแดงนี่น้ำขอผีแดงพี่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 เปิดถึงเบิ้ง
โอ้ โอ้ยโอ้เต็มตีเลยเลย
พี่พี่
โอ้พี่แบบใหญ่
พี่ข้างหลัง
อุ้ย รับ เรียบร้อย กูจะอะไร
งมหอยเราต้องไปอุ้ย เราต้องไปตรงน้ำไหลเด้อเด้อ หอยชอบ
มันมาส่งดีแค่นี้
โชคดีแล้วบ่ โศกไม้มันก็ถูกเลข
เขาส่งดีอย่างเดียวมันบ่เป็นอย่างนี้ แบบนี้ อ่างน้อยจักหน่อยไหม
มีมี
เต็มแล้วนะ
อุ้ย
โอ้ยแม่ไอ้แขนขาด นั่งลงมานั่งผีอู้พี่วง
อู้หน่วยแบบไง เห็น
งุ้มเบิ้งหัวให้งุ้มเบิ้ง
อุ้ยมันน่ะยึดไปที่เลย แบบหลาย อุ้ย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 ลุดลุดลุด
เต็มคูแล้วแล้วก็ค่อยก็เปียกแล้ว พื้นน้ำหอยเปียก
เปียกเหมือนกันดักเปียกเหมือนกันค่ะ
ยกเบิดโตเลย เพราะว่า
งมมึงงมมึงมึง
อุ้ยเห็นเลยเห็นเลย
เออนี่นี่นี่โอ้พี่อ่ะหัวอันยาเลยพี่งมมึง
เอออุ้ย
เอองมมึงงมมึง
ครับ ว้าวยังเยอะ โอ้ ยังเยอะ ไปต่อ ว้าวตกกระแทกนะ อู้หลายเกิน
เออ
ซูม มากมาก โอ้
อ๋อ
สิบกว่าอันนู่นเลยดู กูว่าร้อยอันแล้ว ร้อยร้อยร้อยกว่านะครับ น่าพอจะประมาณสองร้อยดู สองร้อยแล้วดูทรงแล้ว เก็บต่อไป อีกแล้วโอ้เยอะเกิน เยอะเกินไปนะ ไอ้หนู เว้ยเว้ยเว้ย นี่ได้อีกแล้วแล้วก็ลงไป แล้วก็ไปเหลืออู้วิวอย่างสวย ใช่
ไปครับไอ้
โอ้ต้องทำต้องทำ
แม่น
โอ้ยอย่าเพิ่ง
อ๋อ
นั่ง โอ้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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ดินโดมแถววะ
เสียงก่อน
โอ้ ไปไม่ได้ โอ้
อย่างเดียว
ซอยดิ ติดลม ติดลม ติดหยาพ่อม ติดก็ต้องไป
เฮ้ยเฮ้ยตัวอย่าระวังเด้อตัว
ซอสเด็ด
โอ้ยอันนี้หัวว่างแผนสีพิซมีตกไอ้นี่
ซอสเด็ด ซอสเด็ด ซอสเด็ดนะครับวันนี้
อ้าย แม่เลย
มันเลิกว่ะ
บอมันบ่เลยเดี๋ยวมันเป็นทางอันลงฟ้า
โบเลอะ โอ้โห ตากล้องผู้แสนยากลำบาก
เดี๋ยวข้างในเหมือนขึ้นยัง
มอง มองเอาเหนียว มองเอาป้า ตากล้องผู้ยากลำบาก <laughs> ตากล้องรวมเอง
ของนั้นยากลำบากครับน้องขึ้นเข้าไม่ได้ครับ เอาอ้วนขึ้นมาอ้วนเร็ว เอาหำน้อย
บืน มันเป็นขีดต่อ
แต่ของก็คือทั้งคืนดีล่ะ
เออได้แล้ว
มาแล้วโอ้ลีลาเด็ดซะเหลือเกิน
ขีดต้มไหล โอ้
โอ้โอ้โอ้หงายหลังทวนด้วยเว้ย
ตากล้อง ที่ยากลำบากโอ้โอ้ไม่ใช่ ลำบากเออถึงแล้ว <laughs> เรามาตั้งแต่ บ่าย ตอน เรามาบ่ายสามครึ่ง ตอนนี้จะประมาณกี่โมงนะ ประมาณสี่โมงแล้วบ้างคือ โอ้ แม่งเอ้ย ฝนตะลินเนาะเฮ้ย โอ้ ไอ ตากล้องผู้ยากลำบาก ลำบาก ปออากอบากเออถูกแล้ว ถูกแล้วเออ เออ เออเออใช่ใช่ใช่
ค่ะวันนี้เราก็พอแล้วนะคะ เราจะเกากลับไปแยกย้ายกันไปอาบน้ำก่อนแล้วไปเจอกันที่สำนักงานใหญ่
<laughs> เดี๋ยวเราสิไปแยกย้ายกันแต่งตัวอาบน้ำกันครับแล้วก็มาเบิ่งกันนะครับว่ามื้อนี้เมนูหอยของเราสิเฮ็ดหยังกินกันแหน่นะครับผม
มาโชว์หอยนะเว้ยห้าหอยเดี๋ยวเท่าไหร่ นี่นะคะน้อยเลยเป็นตัวเออ
โอ้
หักแข้ง
กับหลาย เฮ้ย
ใส่คนอ้วนถือคุนะครับผมใส่ผู้หญิงครับใช้เด็กและผู้หญิงถือคุนะครับผม
จะลิ้น ผู้ชายถือกล้องนะ
มา
เอาละ
อ่ะโอ๊ย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ดีค่ะไม่ค่อยจะลุยเลย
โอ้มาแบบ
หนูอย่าทำคางสองชั้นที่ล่ะให้มันเห็นชั้นเดียวเออ
<laughs>
อย่าทำคางสองชั้นที่ล่ะ ก็โจเลยสิคะ ทำไมเดินชั้นอย่างนี้เร็ววิ่งทางทาง
อยากเลย
มือกล่องมือกล่องถือกล่องเอียงแห้งมือ
นะครับ ตอนนี้เราก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราสิมากินหอยของเรากันนะครับผมเราไปจับกันมามื้อนี้นะครับผม
อ่ะ น้ำพริกนะคะน้ำพริกอันนี้
เห็นบ่
<laughs>
น้ำพริกสูตรเด็ดของเรานะครับผมแบบแซ่บเลย
ใส่ยังเนี่ยคะนี่
เอ่อ ใส่ใบกะเพราครับผมแล้วก็
อืม
อันเกลือกับหัวไชไคร้นะครับ หรือบางคนสิใส่เอ่อใบบักกูดอีกก็ได้ครับผมแล้วแต่ แต่ว่าหาบ่ทัน <laughs>
ค่ะเป็นไงเลยหนาวนะอากาศหนาวนะคะก็ใส่เสื้อกันหนาวกันทุกคนพายุบ้านเศร้าอยู่
ฝนตกหมดมื้อนะครับผมก็ได้เลิกออกหากินนะครับ
อันนี้มันกินได้แดงๆไหม
บ่ บ่ได้ มันเป็นอั่น
เนี่ย
อืม มันเป็นไข่มัน มันเป็นอั่น ขี้มัน ไข่มันพร้อม
กินเหรอ
บ่
ไม่ตายเหรอ
บ่กล้ากิน
กินแบบอืมเอ๊ะเอ๊ะนะฮะมันก็กินไม่ได้
ต้องกินหอยแม่
อืม
แล้วตามันออกอยู่บ่
มันทำเลย
บ่เออ กินได้เบิดคือกันนั่นล่ะ
หมูไง
บ่บางคนเขาก็เอาออกบางคนเขาก็กิน
ตาออกเพราะว่าตามันเสียในห้องเมามันบ่
บ่เคยเมาเลยล่ะ
ก็ตัวหรือเปล่านี่เขาต้องเอาตาออกนะคะตาหน่อย
แต่ว่าให้เอาออกบ่รู้แล้วแต่บางเทื่อก็เอาออกบางเทื่อก็บ่เอาออก
อืมอืม
อืม
ยั่วๆนะคะนี่ค่ะ
อื้อ
อืมอืมผมเอายังไงนะคะอย่ากินหลายเดี๋ยวหอยสิสูญพันธุ์
อาจจะ กินบ่หลายครับ แต่ว่าพาข้าวหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกหม้อหนึ่งบ่ทันได้ต้ม
อืมตอนแรกว่าเราจะมีให้อะไรนะน้องๆกินด้วยใช่ไหมพอดีว่าน้องๆไปเที่ยว
อืมแม่นครับ มื้อน้องมาบ้านน้องติดไปเที่ยว
น้องๆก็เตรียมเตรียมเตรียมอ่าของขึ้นรถไปเที่ยวนะคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกับทีมงานไปที่ผาชนะใดเห็นปะ
แม่นบ่ ผาชนะชัย
ผาชนะชัยปะ
ผาชนะชัย ผาชนะใดบ่รู้เดี๋ยวมัน
นั่นแหละ ค่ะก็เตรียมของกันก็ชวนมากินแล้วเพราะว่าสถานที่ไม่ไม่สะดวกฟังฟังพี่น้องฟังเสียงกบ
อื้อหือ
ไว้บรรยากาศเลย
หมู่น้อยโพดเนาะ อืม
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่
ลางหม้องก็บ่มีเดะหอยเชอรี่นี่
ค่ะซุมื้อนี้สิบ่มีแล้วล่ะหอยเพราะว่าเขาใส่อันยาอิหยังหลายนะคะ
แม่น แล้วก็มันเป็น มันบ่แม่น
กบเขียดก็สิหายากล่ะซุมื้อ
มันบ่แม่นหอย อั่น หอยพื้นถิ่นของประเทศไทยนำครับ มันเป็น อั่น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะนะ Alien species อะ
อืม
เพราะว่ามันเป็น มันบ่ได้มีอยู่แล้วในประเทศไทย มันเป็น หอยมันเป็น อั่น มันเป็นของพวกอินโดนะครับผม ของพวกอินโด พวกหมู่เกาะชวาครับ แบบว่ามันมีคนนำเข้ามาเลี้ยง แล้วก็มันก็มาแพร่พันธุ์ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะซุซุมื้อนี้ก็สิหากินยากแล้วล่ะ
แม่น แต่กี้มันก็หลาย เดี๋ยวนี้มันก็
แต่ก่อนมีฮอดฮวกฮอดเขียดกับปูก็เต็มอยู่ได้ปลาน้อยมาสองสามตัวก็เลยปล่อยเพิ่น
อืม ครับพี่น้องครับเบิ่ง ปี อื้อ กินน้ำจิ้ม แซ่บครับ
กินแกมอีหยังน่าจังสิแซ่บ <laughs>
<laughs> เราต้มแล้วเราก็มาล้างน้ำอีกทีนะครับผมอีกจักสองสามน้ำเอาขี้ดินออกครับ มันก็สิบ่ค่อยมีขี้ดินปานใด
อยู่อีสานก็กินจั่งซี้ล่ะง่ายๆ อื้อหือ นี่นะคะ
อื้อหือ
น้ำลายไหล
กินบ่ได้
อื้อหือ
นี่ครับพี่น้อง หอย หอยเชอรี่ อืมเบิ่งสิโตแบบใหญ่
บ้านเราก็สิกินได้อยู่มันมียาหลาย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้จบกันเพียงแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าน่าจะเมามาก ไม่รู้ว่าเมาตาบอกหอยหรือว่าเมาอะไร
<laughs> ตอนนี้ก็เรากินกันตั้งแต่ประมาณสามทุ่มแล้วตอนนี้ก็จะห้าทุ่มแล้วนะครับผมสี่ทุ่มกว่าๆน้องก็น้องที่นั่งกินนำข้างๆก็ไปนอนแล้วนะครับผมเราก็ยังนั่งกินกันต่อเพราะว่าบักหอยเราหากันมาหลายแรงนะครับผมนะ
อ๋อก็สุดท้ายก็กินอยู่สามคนน้องก็เหลือเนาะ
เบิ่ง จาก จากพูนอันกับข้าวนะครับก็ลดลงมาหลายเติบอยู่นะครับผมที่แรกก่อนเราสิจับมาหลายเราเอ่อเราว่าแต่น้องๆทีมงานสิได้กินนำนะครับแต่ว่าน้องๆก็เตรียมตัวไป อั่นเที่ยวผาชนะไดกันมื้ออื่นนะครับผมเราก็เลยได้กินกันแค่สองคนนะครับแต่ว่าก็
ภาชนะใด มันก็เลยเหลือ
ม่วนอยู่ครับผมแต่ว่ากินกันบ่เบิดเพราะว่ามันหลายแรงนะครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเราก็
อืม
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับผมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องอ่าผู้บ่าวบ้านๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อ่าบ๊ายบายครับผมจบแค่นี้ครับบ๊ายบาย
เมาบ่ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราสิมานั่งโสนั่ง
เดี๋ยวก็โซ่เรื่อยๆค่ะมันสิโดน
กินกันต่อนะครับผม <laughs> ครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ กินหอยเปล่ากินหอยไหมกินหอยแล้วเมาได้นะ
<laughs>
จริง
คิดฮอดจั่งใดให้เมาแหม <chuckles>